ที่จะแนะนำก็คือเอ่อ Uni Day นะคะ แล้วก็สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านเพื่อน สวัสดีทุกท่านผู้ติดตามนะคะท่านผู้ชมค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวรองเท้าเทรนเนอร์กันนะคะ สั่งมาจากเว็บเอ่อ เจ ดี Sport นะคะท่านผู้ชมเว็บไซต์นี้ก็จะเป็นเว็บไซต์นะคะที่ขายพวกอุปกรณ์กีฬารองทงรองเท้า Nike Adidas นะคะมีหมดค่ะท่านผู้ชมนะคะ แล้วที่ซื้อเนี่ยเพราะว่ามันถูกค่ะนะคะ จากราคาเต็มของรองเท้าวันนี้นะคะ ข้างกล่องเขียนอยู่ที่เออแปดสิบแปดปอนด์นะคะเอ้ยเจ็ดสิบห้าปอนด์แปดสิบแปดยูโรนะคะ ราคาที่ชำจ่ายอย่าให้พูดนะคะ คือถูกมาก ยี่สิบห้า ปอนด์ค่ะ หรือว่าประมาณ หนึ่งพัน บาทนะคะ ที่ฉันไม่ได้จ่ายนะคะ ราคานั้นที่ฉันได้ส่วนลดไปอีก เพราะว่าเป็นนักเรียนนะคะ ที่นี่ตอนนี้ก็เป็นคือที่ดีที่ดีของของการเป็นนักเรียนข้อดีของที่นี่คือ คุณจะได้รับส่วนลดเวลาคุณไปซื้อของใดๆก็แล้วแต่นะคะ เพราะว่านักเรียนทุกคนจะมีเอ่อเป็น account อีเมลของมหาวิทยาลัย ดังนั้นเนี่ยก็สามารถใช้ซื้อของต่างๆ ที่เขาร่วมดีลนะคะกับนักศึกษานะคะกับมหาลัย ทุกที่ได้นะคะ ที่ถ้าคุณมีเอ่ออีเมลของมหาวิทยาลัยที่คุณใช้อยู่อย่างของฉันอย่างเงี้ยนะถึงแนะนำย้ำไงว่าน้องๆที่มาเรียนที่อังกฤษเนี่ยใช้ benefit ต่างๆ ในการที่คุณจ่ายเงินมาเรียนแล้ว ให้คุ้มค่ามากที่สุดโดยการใครที่ชอบช็อปน้องจ๋าเทรนเนอร์อุปกรณ์กีฬาสปอร์ตหลายๆอย่างน้องเอ๋ยนะคะได้ส่วนลดย่อยยับเยอะแยะมาก รองเท้าที่พี่จะเปิดให้ดูต่อไปนี้ลูก ราคาเต็มเนี่ยมันอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า ปอนด์แล้วในราคาลดของเว็บ เจ ดี Sport เนี่ยมันเหลืออยู่ ยี่สิบห้า ปอนด์ ยี่สิบห้า ปอนด์ไม่พอนะคะ ได้ส่วนลดไปอีก ยี่สิบ ปอนด์แม่เจ้าเอ๋ยนะคะ ส่วนลดอีก ยี่สิบ ปอนด์เอ้ยไม่ใช่ส่วนลด ยี่สิบ ปอนด์ ส่วนลดอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ พูดผิดขออภัย ในฐานะที่เป็นนักเรียนนักศึกษานะคะ ก็ใช้อีเมล account ในการสมัคร มันจะมีเว็บนะคะที่เหมาะที่จะแนะนำก็คือเอ่อ Uni Day นะคะ แล้วก็ Student Beans นะคะ โดยการที่ใช้อีเมล account ของมหาวิทยาลัยที่น้องเรียนนะคะ สมัครแล้วก็จะมีส่วนลดมีโค้ดต่างๆ เวลาเราสั่งของสั่งเว็บไซต์อะไรแบบเนี้ยนะ เยอะมาก คือ ยี่สิบ ปอนด์ถูกมากนะคะ เทรนเนอร์ของ Fila นะคะ เอ่อ เทรนเนอร์ยี่ห้อนี้ แล้ว แล้วนี่มันเป็นคอลเลกชันโคคาโคล่านะคะ โคคาโคล่าร่วม เอ่อ collaboration นะคะ กับรองเท้าเทรนเนอร์แบรนด์สปอร์ตนี่ FILA นะเพื่อนๆ แปดร้อยบาท ถูกมาก อืม ถูกมาก ถูกมาก ยี่สิบ ปอนด์ค่ะ ลดแล้ว ลดทุกอย่าง ลดย่อยยับ ลดเละเทะแล้วค่ะ นะคะ ปิดที่อยู่นะคะ เพื่อนๆค่ะนี่ เชนใหม่ๆก็จะ นะส่ง กลับคืนนะคะ เจ ดี Sport ค่ะก็เปิดกล่องออกมานะคะเพื่อนๆค่ะท่านผู้ชมก็อยู่นี่เลยค่ะนี่ N N N สวยมาก คือความชอบเนี่ยนอกเหนือจากความถูกแล้วเพื่อนๆคนชอบของถูกไงไม่ใช่อะไรหรอกก็คือ ยี่สิบห้าปอนด์แต่ดิฉันจ่ายยี่สิบปอนด์จ้า เห็นไหมคะ ไซส์แปดนะดูสิ จริงๆแล้วฉันใส่ไซส์ เจ็ดจุดห้า แต่ว่าเราเราชอบใส่หลวมๆใส่เผื่อๆนี่ นะคะตรงนี้ก็จะมีการเอ่อเป็น ตาสัญลักษณ์โคคาโคล่านะคะ คือเดี๋ยวเราไม่รู้นะว่ายี่ห้อ FILA เนี่ยมันใส่ดีใส่สบายหรือเปล่าปกติที่ฉันใช้เนี่ยก็จะใช้ของ Nike นะคะ Nike นะแล้วก็ Adidas นะคะซะส่วนใหญ่นะเพื่อนๆรองเท้าเวลาเราใส่ไปไหนมาไหนอะไรแบบนี้เพื่อนๆขานะ แต่เขาก็แนะนำนะคะถ้าเป็นรองเท้าพวกเทรนเนอร์พวกรองเท้าวิ่งหรือว่าอะไรเนี่ยก็เขาจะบอกว่าจะให้เปลี่ยนทุกๆสี่เดือนนะคะเพราะว่าไอตัว ส้นมันเนี่ยจะสึกดังนั้นเนี่ยในเรื่องของข้อเข่าแล้วก็อะไรหลายๆอย่างนะคะมันก็จะดีกับตัวเราด้วยนะคะสำหรับใครที่ชอบวิ่งดิฉันไม่ค่อยชอบวิ่งอ่ะดิฉันเดินมากกว่าแล้วเขาเป็นคนเดินเดินทีเดินหลายโลนะคะเดินเคยเดินมากสุดประมาณเป็นชั่วโมงก็เดินมาแล้วชั่วโมงสองชั่วโมงก็เดินมาแล้วเดินเป็นบ้าเป็นหลังนะคะ อ่ะค่ะเพื่อนๆดูนี่ ตรงนี้ก็มีตาสัญลักษณ์นะคะของเอ่อโลโก้นะคะโคคาโคล่าค่ะ ยี่สิบห้าปอนด์นะคะเราเรา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ชำจ่ายไปยี่สิบปอนด์นะคะ ยี่สิบห้าปอนด์เราว่าถูกแล้วว่าจากราคาเต็มเจ็ดสิบห้าปอนด์เราจ่าย ยี่สิบปอนด์นี่ยิ่งถูกเข้าไปใหญ่นะคะ <laughs> เพื่อนๆไม่ต้องตกใจเห็นเชฟทอมเดินไปวนมาอ่ะดูข้างในค่ะ Maybe nice or not look I pay for twenty pound มา อืม ดูดิใส่ได้เปล่า ซื้อมาให้ลูกตดเหม็นอีกแล้วอ่ะใส่ ใส่ ตดเหม็นอีกแล้วไอหมาตดเหม็น ไอหมาตดเหม็นอ่ะเอาลูกไปวางอ่ะอ่ะนอนนอนนอนน้องนอนน้องนอน นี่ค่ะเพื่อนๆคือ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนี่ อันนี้ก็จะเป็นนะคะโลโก้ของ FILA นะคะ เพื่อนๆแล้วตัวพื้นรองเท้านะคะก็ถือว่า เออ อาจจะไม่ได้นะคะ งานไม่ได้นีทเหมือนแบรนด์อื่นๆนะคะ เห็นไหม ตรงนี้มันมัน หรือว่าเป็นดีไซน์มันหรือเปล่า น่าจะเป็นดีไซน์มันนะคะ เออใช่เป็นดีไซน์มัน นะ เหมือนฝา ฝาโคคาโคล่านะคะ เป็นรอยขีดขีดขีดแบบนี้ แล้วตรงนี้ก็เรียบนะคะ แล้วตรงนี้ก็ เป็นงานปักนะคะ ปักด้วยเครื่องนะคะ นี่ก็พลาสติกก็โลโก้อย่างดีนะ เพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวมาดูไซส์กันดีกว่า อีกด้านหนึ่งเช็คให้เรียบร้อย ทอดส้นรองเท้าก็ถือว่าโอเคนะคะ เพื่อนๆนี่ เป็นพลาสติกใสนะคะ ไม่เคยใช้มาก่อนยี่ห้อ FILA แต่ว่าจะลองดูนะคะ เพราะว่าปกติก็เป็นสาวกของ Nike แล้วก็ Adidas นะคะ Adidas เนี่ยคือใช้ดีใช้ทนนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็เออดูกระดาษห่อให้เขาก็ห่อมากระดาษของมัน นะ ก็โคคาโคล่าคอลเลกชันนะคะเพื่อนๆนี่ กับ Fila collaboration กันนะคะ อ่ะค่ะ อ่ะ ทำในจีนค่ะเพื่อนๆ made in China ค่ะ made in China นะคะ ตรงเนี้ย โอ้ย ราคานี้แม่งถูกอะรู้ไหมว่าอะไรเพื่อนๆ ทำจากหนัง made from leather for twenty pound baby ทำจากหนังอะ มันเขียนอยู่ว่า upper เนี่ยทำจาก leather นะคะ ส่วนข้างในเนี่ยเป็น textiles นะ แล้วก็พื้นนี่เป็น rubber เฮ้ยรองเท้าหนัง แปดร้อยบาท ถูกมาก เนี่ย เฮ้ยเราตอนเราซื้อเรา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 ไม่ได้ดูนะว่ามัน ทำจากอะไรแต่เนี่ยเห็นนะ leather เนี่ยเป็นรองเท้าหนังสีขาว คือลดน่ะ โอ้ ลดมาก ถูกมาก วัวตายควายล้ม เมืองไทยไม่รู้คู่เท่าไหร่เพื่อนๆ แต่ว่าที่นี่เวลามันลดแล้วมันถูกจริงๆ ถึงแนะนำให้น้องๆคนไทยไง ใครมาเรียนนะหิ้วกลับไปเลยลูก ซื้อกลับไปเลยนะใส่เอง รับออเดอร์ขายยังไงก็ได้เนี่ย อ่ะ เดี๋ยวใส่ให้ดู ขออภัยนะคะ ยกเท้าขึ้น อ่ะ นี่ค่ะ สวยนะ เราชอบนะ เดี๋ยวเอากล้องตั้งให้เพื่อนๆได้ดูกันใกล้ๆ สวยนะ นี่ทำไม่บอกนะคะ ว่าได้ราคาลดมานี่เพื่อนๆจ๋า สวยนะฮะ <laughs> นี่นี่คือแบบว่าราคาลดนะคะ ถ้าราคาจริงก็เจ็ดสิบห้าปอนด์ค่ะเพื่อนๆ สองสามพันบาทก็ถือว่าถูกนะ เมืองไทยน่าจะแพงกว่านะคะ คือคุณภาพก็ดีด้วยเพื่อนๆ เป็นรองเท้าหนังแท้อะเออ โอ้ยออกกี้ตดอีกละ คือเดี๋ยววันนี้เราจะใส่เลยนะที่หลัง คืออยากได้รองเท้าอะไรที่แบบว่าไว้ ใส่เดิน ไปไหนมาไหนนู่นนี่นั่นนะคะ ตอนแรกก็ไม่ค่อยคลีนกับเออโคคาโคล่าเท่าไหร่ แต่ว่ามันถูกไง คิดว่าเออซื้อมาใส่เล่นๆ แต่พอรู้ว่ามันเป็นหนังอย่างเงี้ย รองเท้าหนังเนี่ยคุณภาพมันก็ต้องดีดูการตัดเย็บสิเพื่อนๆ คุณภาพยังดีเลยอ่ะ เออ แล้ว ข้างในนะคะก็ ดีอะ ว่าเดี๋ยวต้อง ลองใช้ดูไปสักเออ เดือนนึงแล้วจะรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกัน อึ๊บ พอดีเลย เธอจ๋า
Yeah, well, excited.